สำหรับในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการแนะนำเรื่องราวของ เรื่องราวต่างๆในยุค เก้าสิบ เราเหมือนเรานั่ง time เหมือนเรานั่ง time machine ครับ ย้อนอดีตกลับไปดูเรื่องราวเหล่านั้นนะครับเป็นเรื่องราวที่มาอยู่ในยุคนี้แล้วเราก็ยังคิดถึงเรื่องนั้น นะ เรามาอยู่ในยุคนี้แล้วครับแต่เรื่องราวเหล่านั้นก็ยังอยู่ในความทรงจำของเราชาวยุค เก้าสิบ เก้าสิบ Story นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบ Story ครับก็เป็นเรื่องราวของ อ่าความคิดถึง มาร่วม นั่ง Time Machine ไปพร้อมกับเราเราจะนำเสนอเรื่องราว ในยุคนั้น